อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าที่เป็นรีวิวการ์ดที่ซื้อมาหรือว่าอะไรจะเป็น deck ที่ผมใช้อยู่นะ deck ที่ผมใช้อยู่อีก deck หนึ่ง นี่ deck นี้ เป็น deck ของ กินมานะโทโดโรคิกินมา บัดดี้เป็นจักรพรรดิมังกรนักสู้ดูเอลซีเกอร์นี่แหละ นี่นะเป็นมอน จักรพรรดิมังกรนักสู้ดูเอลซีเกอร์ ใช้3 defense 7,000 power 7,000 มี2 critical แล้วก็ call cost จ่าย3 gauge และนำดราก้อนลอร์ดไม่เกิน2ใบบนมือเราเข้าสู่ soul ของ monster นี้ ว้าว แล้วก็ monster นี้มี skill double attack มี skill soulguard และมี lifelink อยู่ที่5ถ้าการ์ดเนี้ยลงแบบ drop อะเราก็จะเสีย5หน่วยเลยนี้ก็น่าจะรู้กันคนที่เล่นมาแล้ว ผมเอาไอ้ buddy gift นี้ออกไปก่อน หรือว่าอ่านเนี่ยอ่านเลยนะ skill buddy gift นะจักรพรรดิมังกรนักสู้ดูเอลซีเกอร์ ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา3ใบนำการ์ดที่มีคำว่าดูเอลซีเกอร์ไม่เกิน1ใบขึ้นมือ หรือเรียก ใต้กองการ์ดหากนำขึ้นมือ เราทิ้งการ์ด1ใบบนมือ มันก็เป็น skill ของ buddy gift ของซีเกอร์นะเอา gift ไปก่อน นะ แต่ว่าพอตัวนี้ lifelink 5พอตัวนี้ตายแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเรามีใบนี้อยู่บนมือแล้วก็จะมีใบนี้ call ลงมา Duel Seeker Spartan นะเป็นร่างที่2เป็น monster size 3 defense อยู่ที่ 8,000 power 8,000 มี3 cri call cost เมื่อจักรพรรดิมังกรนักสู้ Duel Seeker ในสนามเราถูกทำลายยกเลิก life link ของจักรพรรดิมังกรนักสู้ Duel Seeker จ่าย3 gauge นำจักรพรรดิมังกรนักสู้ Duel Seeker 1ใบจาก drop เรา เข้าสู่ soul ของ monster นี้ monster นี้ก็มี skill double attack แล้วก็ soulguard แล้วก็ lifelink 5เท่าเดิมนะ แต่ว่า cri ก็จะเพิ่มขึ้นโหดขึ้นเป็นร่างวิวัฒนาการร่างโหดขึ้น ต่อมาร่างนี้ นะ Duel Seeker Tempest Enforcer มีเป็น monster size 3 defense 12,000 power 12,000 มี3 critical call cost เมื่อ Duel Seeker Spartan ในสนามเราถูกทำลายยกเลิก life link ของ Duel Seeker Spartan และจ่าย3 gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามเราจะแพ้เกมนี้ ก็คือมี lifelink นี้นะ ก็คือเมื่อไอ้ใบเนี้ยลง drop ไปอ่ะเราก็จะแพ้เลย แต่ว่าแลกกับการที่เราจะมี 3 คีแล้วก็ defense 12,000 power 12,000แล้วก็มี penetrate แบบ triple attack ด้วย เป็นร่างขั้นพัฒนาร่างสุดท้ายนั่นเอง เดี๋ยวต่อมา มันจะไม่ใช่การ์ดซ้ำกันทุกใบบางใบก็จะไม่ซ้ำนะ ส่วนใหญ่เลยแหละ จะไม่ซ้ำกัน จะมีซ้ำแค่บางใบเท่านั้นเอง เพราะว่าผมซื้อมาเป็นเพราะว่าได้มาเป็นกล่องเนี้ย เพราะเพื่อนผมให้มาอย่างเงี้ย ลืมไปเลย มา เออ นี่ผมลืมบอกไปเพื่อนผมมาให้กับอีกใบหนึ่งด้วย เดี๋ยวรีวิวท้ายคลิปแล้วกัน เอาอันนี้เป็นการ์ดเวทมนต์นะ มังกรสวรรค์สร้างโลก จ่ายพลังชีวิต2หน่วย เราจั่วการ์ด1ใบ เอ้ยอันนี้ เอ้ย ผิดเลย อันนี้เป็น skill อะถูกแล้วแต่อันนี้เป็นการ์ดเก่านะเอามาใส่เพิ่ม เอาเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน นี่เก็บไปก่อน โอเคเหลือของนิวได้แค่ใบเดียว นี่เดี๋ยวโชว์ของนิวได้แล้วกัน นี่ครับจ่าย life 2เราสามารถเราจั่วการ์ด2ใบ ค่อนข้างสั้นเลยมังกรสวรรค์สร้างโลกของอันนี้ บางใบก็จะมีสีเช่นนี้ผมมันมีสีเพราะผมใส่ธรรมดามา3ใบนะ ให้มันมีเพิ่มแต่ว่าก็ต้องใส่ sleeve ด้านหลังกันไม่เห็นด้านหลังได้ ขอใส่แบบเดิมนี่แหละ อันนี้เหมือนกันมังกรสวรรค์สร้างโลก อันนี้ผมใส่ไว้ต่างหากนะใส่มาต่างหากอันนี้ผมใส่มา2ใบ เพราะว่าของอันนี้เขาไม่ได้ให้มาของนิวได้อันเนี้ยเขาไม่ได้ให้มา การนี้จะอยู่ skill การหลงเลือไปกับชีวิต การนี้จะอยู่ในสนาม เมื่อการ์ดจากกองการ์ดเราถูกส่งลง drop จั่วการ์ดหนึ่งใบเราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อยกเลิก life link เพื่อยกเลิกความสามารถ life link ของ monster ที่มีไซส์3ทุกใบบนสนามเราจนจบ turn เราเซตการหลงลืมไปกับชีวิตได้เพียงหนึ่งใบบนสนามเท่านั้น ก็มี2ใบผมใส่มา2ใบ ก่อนนี้โอ ต่อมาอันนี้ ก็จะเป็นใบเดียวไปนี่เลย เราสามารถทิ้งการ์ดเนตเอ้ยแป๊บนึงนะขออ่านแบบไม่ได้ผ่านกล้องนะ Negate Dragon หนึ่งใบบนมือหากทำเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้ จ่าย life 2ใน turn นี้ ครั้งต่อไปเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย การ์ดนี้ยังอยู่ในสนาม จ่าย2 gauge ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่าย โอ้ ใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย skill อันนี้ผมดูก่อนนะ นี่มันใส่มากี่ใบอ๋อโอเค ผมใส่มา2ใบ อันนี้เป็นแบบฟอยล์นี่ไม่ฟอยล์ เก็บไป เก็บไปก่อนนะ เก็บไปก่อนนะ ต่อมาการ์ดใบนี้แป๊บนึงนะ การ์ดใบนี้ ภูมิมังกรวายุ ซูฟา เอ้า ตกเฉย แป๊บนึงนะ ผมขอเก็บการ์ดแป๊บนึง เก็บการ์ดแป๊บนึง โอ้ ตกได้ไงเนี่ย <laughs> อยู่ๆตกเฉยเลย skill เฮ้ย เป็น monster size 1มี defense อยู่ที่ 3,000 power 5,000 มี1 critical skill เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้อังกฤษ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะไอ้อันเนี้ย อังกฤษอะพอดีผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะผมอ่านอังกฤษไม่ออก เป็นคนตกอังกฤษนั่นแหละ อ่านไม่ออก ผมขออ่านภาษาไทยต่อจากนี้นะ เพราะวันนี้ผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกบอกหน่อย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถนำ monster วายุใบอื่นบนสนามเราหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge นี่ใบนี้ อันนี้มันก็มีใบเดียวนะ เพราะผมได้มาใบเดียวนั่นเอง ได้มาแค่ใบเดียว แค่ใบเดียวนะ ต่อมาใบนี้ โอ้โหเหลือตั้งกี่ใบเนี่ย ตั้งกี่ใบก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห เหนื่อยมากเลยเกี่ยว โอ้อังกฤษอีกแล้วอ่ะ ขอข้ามนะ monster size 1มี defense อยู่ที่ 2,000 power 6,000 มี1 critical เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถนำ monster อัคคีหนึ่งใบบนสนามเราเข้าสู่ช่อง gauge ก็เป็น skill อีก skill หนึ่งที่เหมือนได้ gauge เหมือนกัน ฟาร์ม gauge ได้ ค่อนข้างดีเลยแหละ ต่อมา มังกรวิวัฒน์ เป็นเวทมนต์ เคาน์เตอร์ เลือก Dragon Lord หรือ Negate Dragon ที่กำลังต่อสู้ถึงไว้บนสนามเรา monster นั้นได้รับ power 2,000 และ defense 2,000 จบการต่อสู้และ heal เราได้ heal 1หน่วย เราได้เลือด1หน่วยนะเพิ่มขึ้นมานะ จาก skill ของการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ ผมใช้บ่อยนะเวลาเล่น โอ้โหเล็กตั้งเยอะเลย ดูสิ มันไม่ซ้ำกันอ่ะ มันก็เลยต้องใส่การ์ดมาให้เยอะ เพื่อให้มันได้เยอะที่สุด เพื่อให้มันใกล้ครบนะ ใส่เข้าไปก่อนแป๊บ ปุ๊บ คลิป9นาทีแล้ว จักรพรรดิมังกร ห้วงมิติ เดี๋ยวนึงก็ไม่ซูม กาเลียซอน ใช่ไหมเออซอน monster size 3มี defense 5,000 power 8,000มี3 critical จ่าย3 gauge นำจักรพรรดิ มังกรเพลิง เมฆ แมกมาโนวาหนึ่งใบ จักรพรรดิมังกรน้ำแข็ง เนื้อผมขอมาอ่านดู ไม่ค่อยเห็นเลย กาเดสหนึ่งใบ จักรพรรดิมังกรนักสู้ จักรพรรดิมังกรปัตตภี ขอโทษนะอ่านแล้วก็หยุดอะเพราะมันไม่ซูมอะหรือเวลาแสงมันไม่พอแสงเวลาอ่านสายตาสั้น มันนะขอโทษนะทุกคน วารอสหนึ่งใบ และจักรพรรดิมังกร สลาตัน ทันเดอร์ ทอร์นาโด หนึ่งใบจากช่อง drop เราเข้าสู่ soul ของ monster นี้ เฮ้ยมันมี soul กี่ใบวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องขอโทษนะที่ผมอ่านแล้วก็ หยุดอ่านแบบอ่านแล้วก็ต้องมาเล็งอะ ว่า ถ่ายตอนที่มันแสงมันไม่พอขนาดเอาไฟมาวางแล้วให้แสงมันพอมันก็ยังไม่พออยู่ดีอะ มา อันนี้ จักรพรรดิมังกรปัตตภี วรากอส monster size 2 defense 3,000 power 3,000มี1 critical หากเรามี monster size 3บนสนามเรา เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือ หากทำเรา heal 2หน่วย ใบนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะ ได้ heal 2ใบถัดไปเลย อีกแล้วโอ้อีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> อ่านยาวเลย monster size 2 defense 6,000 power 4,000 มี2 critical จักรพรรดิมังกรสลาตัน Thunder Tornado เมื่อจบการต่อสู้ที่ การ์ดนี้โจมตี เราสามารถจ่าย1 gauge หากทำดูใบบนสุดจากกองการ์ดเรา5ใบ call monster วายุไซส์1หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบ จากที่ดูนั้นลง สนามโดยจ่าย call cost นำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง แล้วก็การ์ดนี้มี lifelink 1นะ เป็น monster ที่ธรรมดาธรรมดาแต่มี lifelink 1แล้วก็ Ancient นะเนาะก็มี lifelink เป็นเรื่องปกติของมัน ต่อมา monster size 1มี defense 1,000 power 4,000 มี2 critical ภูมิมังกรวารี กาบูเลต เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถนำ monster วารีใบอื่นบนสนามเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็อันนี้ค่อนข้างสั้นนะอ่านง่ายๆนะ โอ้ทุกคน อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว อีกแล้ว ทุกคน อีกแล้ว เมื่อการ์ด ที่การ์ดนี้โจมตี เมื่อการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตี เราสามารถจ่าย1 gauge หากทำดูใบบนสุดจากกองการ์ดเรา5ใบ call monster อัคคีไซส์1หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบจาก ที่ดูนั้นลง สนามโดยจ่าย call cost นำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง นี่ก็ไซส์1นะ มี skill size 1ลืมอ่านชื่อมาเลย มังกร เพลิง แมกมาโนวา โอเค เป็นหมดเนี่ยเทพมังกรไร้ใจนี้กินมะเคยใช้ นะเคาน์เตอร์ เลือก Dragon Lord ที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบบนสนามเรา monster นั้นได้รับ power 3,000 และ defense 3,000 counter attack จบ การต่อสู้ จนจบการต่อสู้เลย มีเคาน์เตอร์ได้ไหมทุกคน counter attack ต่อมา เทพมังกรกล้าหาญ เลือก negate dragon ที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบบนสนามเรา monster นั้นได้รับ power 3,000 และ defense 3,000 และ counter attack จนจบการต่อสู้ ว้าว เหมือนกันปะเหมือนกันแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะผมว่าคล้ายๆกัน ต่อมา เมื่อการ์ดคู่แข่งสั่งโจมตีและเรามี monster size 3บนสนามเราสามารถทิ้งการ์ด ใบนี้ บนมือและจ่าย life 1หากทำยกเลิกการโจมตี อันนี้มันมีใบอื่นแต่ผมเอามารีวิวแค่ Enchant ก็พอละ ถ้าเหลือนี่นานอะ มังกรปัตตภีเฮ้ยลืมอ่านชื่อเลยทุกคน อันนี้มันชื่อว่า จักรพรรดิมังกรน้ำแข็งกลาเดส ต่อมามังกรปัตตภีนะ พิภพปัตตภีดิถูกแล้วพิภพมังกรนั่นแหละ กว่าจะถูก เซต เราสามารถเซต การ์ดที่มี การ์ดที่ชื่อ เดียวกับการ์ดนี้ได้เพียงหนึ่งใบบนสนามจ่าย1 gauge เมื่อ monster ที่มี lifelink เข้าสู่สนามเรา heal 1หน่วย ว้าวการ์ดนี้ก็ค่อนข้างดี โอ้โหทุกคน เหลืออีกตั้งเยอะเลย อันนี้ไงเนี่ย วัฏจักรมังกรจ่าย life 2ชาร์จ4 gauge ว้าวต่อมา เพลิงมังกรกล้าหาญ รายการนี้หากเรามี monster size 3บนสนามเราจ่าย3 gauge ทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี power หรือ defense 2,000 ต่ำหรือต่ำกว่า เอ้ย อ่านชื่อไปแล้วนะ มังกรแห่งโชคฟูวัตก็ จ่ายเอ้ย เป็น monster size 1มี defense อยู่ที่ 3,000 power 3,000 หากเรามี monster size 3บนสนามเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือเพื่อชาร์จให้หากทำชาร์จ4 gauge ได้4 gauge เลยนะ ต่อมาตำนานราชันมังกร นี่ใบนี้ขึ้นมือมาแล้ว ชาร์จ1 gauge heal 1หน่วยและจั่วการ์ด1ใบ โอ้ยใบนี้ค่อนข้างดีเลย ดีต่อพลังชีวิตเรามาก ใบนี้ เทพมังกรนิทราจ่าย1 gauge เรา heal 4หน่วย ต่อมา จ่ายละ1ทำลาย monster ที่1ใบบนสนาม ที่มี defense 3,000 หรือต่ำกว่า ต่อมาใบสุดท้ายละมา ใบสุดท้าย ทลายหมู่บ้านกระสุนเพลิงมังกร และการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster size 3คู่แข่งไม่มี monster อยู่ ในสนาม เราโจมตีไปแล้ว2ครั้งหรือมากกว่า ใน turn นี้จ่าย3 gauge สร้างความเสียหายแก่พลังชีวิตคู่แข่ง4 life และจบ phase นี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนที่ว่า ที่ผมสัญญาว่าผมจะรีวิวไอ้ที่ผมมาใส่ กับใบนี้นะ กับ deck นี้ผมขอไว้ รีวิวทีหลังละกัน อาจจะเป็นคลิปหน้านะ เพราะว่าคลิปนี้พอแล้วผมจะต้องไปทำอย่างอื่นด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ